สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เมื่อวันก่อนบ้านไร่วังพยอมได้อัปเดต การตัดหอมนะคะ อันนี้เป็นหอมแขกนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปลูกชำเข้าไว้นะคะ แล้วก็ตัดเอาใบของเขาไปรับประทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกมาใหม่อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ รออีกไม่นานนะคะ อันนี้ก็ลดฮอร์โมนไข่กับน้ำหมักปลานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาปลูกผักชีใบเลื่อยอีกสามต้นนะคะ สี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดรากออกแบบนี้นะคะเพราะรากเก่าของเขาไหนๆก็ใช้ไม่ได้ต้องรอรากเขาแตกใหม่นะคะ มีที่บ้านพยอมได้อบไว้อยู่ในรังนะคะ ไม่ได้เอาออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายในรัง ในรังตู้อบบอนนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เอาเขาไปใส่ไว้ในนั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็ตรงนี้คือเขาเน่านะคะนี่ค่ะ ดินก็จะเป็นนิ่มๆฟูๆแบบนี้นะคะ เป็นดินใบไม้นะคะ แล้วก็จะจิ้ม แล้วเราก็ปักลงไปใหม่อีก รอไม่นานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ผักปลอดสารที่เราปลูกเองไว้กินเองนะคะ ตอนนี้ที่ตลาดนะคะ ไม่ว่าผักอะไรนะคะ แพงทุกอย่างเลยนะคะร้อยบาทนี่ได้นิดเดียวเองนะคะ ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ถ้าเราปลูกเอง เราเอาไปขายเราก็จะได้ราคาถูกอีกตามเคยนะคะ ก็คือนี่คือเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะ ที่เขาจะมีการบงการหรือว่าจะขายเท่าไหร่คนกินก็ต้องซื้อนะคะ ถ้าเราปลูกกินเองไม่มีใครมาบงการนะคะ นอกจากเราจะเก็บกินเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นึกอยากจะทำอะไรกินเราก็รีบเลยนะคะทำได้ก็เดี๋ยวก็จะเต็มกระจาดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นของตังโอนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าต้น ต้นอะไรนะ ต้นใบต้องโอ กับอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอา เง่าของ ใบต่างโอนะคะต้นต่างโอนะคะ จิ้ม แบบนี้นะคะ ปลูกไว้ใหม่นะคะไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวไว้ใส่ต้ม จืด ได้นะคะนี่ค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอมปลูกแล้วได้กินจริงนะคะไม่ลาม่าแล้วก็ ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไม่ได้กินนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้ปลูกง่ายๆ แล้วก็ได้กินจริงๆด้วย เดี๋ยวไว้เขางามๆโตๆบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ มีหอม อันนี้ไม่ใช่หอมแขกนะคะเป็นหอม พม่านะคะ คนขายเขาบอกมาแบบนั้นนะคะบ้านไร่วังพยอมก็พูดตามเขานะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมปาดมาแล้วนะคะ เราก็จะจิ้มต่อไปแบบนี้นะคะ แต่อันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่ได้แช่น้ำ ปูนใสนะคะ ส่วนทางนู้นที่ว่าไม่เน่าไม่เสียนะคะอันนู้นแช่น้ำปูนใสนะคะแต่อันนี้ไม่ได้แช่นะคะ ก็จะให้เห็นความแตกต่างกันนะคะ มารอลุ้นกันว่าอันนี้จะเน่าจะมีแมลงหวี่ มาเกาะแล้วก็ปล่อยเชื้อ ให้ทำให้หอมเน่าหรือเปล่านะคะ เราจะได้ดูแลแล้วก็ มีประสบการณ์ที่ว่าเราต้องป้องกันอย่างไรนะคะ ค่ะเราก็จะจิ้มไว้แบบนี้ ก็จะจิ้มแบบนี้นะคะ อันนี้เปลือกข้างนอกเริ่มเน่าแล้วนะคะ เพราะว่า เขาหน่อเขาเริ่มแตกมาเยอะแล้วนะคะอันนี้ ก็ตัดทิ้งก่อน แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมี ต้นตังโอ ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็เป็นต้น กุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายต้นกุ้ยช่าย ต้นกุ้ยช่ายอันนี้ คือ เขาไม่ค่อยงามนะคะ ตอนที่ได้มาก็ไม่ค่อยงามอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ ตัดเพื่อให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ เราจะได้บำรุงได้สะดวกนะคะ ตัด เพื่อให้เขาได้แตกยอดขึ้นมาใหม่ ง่ายๆนะคะ นี่เลย อันนี้ใส่ผัดไทยก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราตัดแล้วนะคะ เอาไปใส่ข้าวผัดก็อร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะทำเมนูข้าวผัด ข้าวผัดใส่ซอสแดงซอสมะเขือเทศแดงๆนะคะ แบบสมัยก่อนนะคะ อร่อย หอม ใบกุ้ยช่ายก็หอม นี่ค่ะ ได้หนึ่งกรัมถ้าซื้อตลาดนะคะ ตอนนี้ ก็ราคาสูงพอสมควรนะคะ แต่เราไม่ต้องซื้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็พรวนดินสักหน่อยนะคะ เพราะว่า เราจะ เปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้นะคะดิน เพราะว่ารากของเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รากเขาทะลุพื้น รากเขาทะลุกระถางหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือรากเขาทะลุกระถางแล้วเราก็ไม่สามารถที่เราจะ ไปพรวนดินอะไรได้อีกแล้วนะคะ ถ้านั้นเราก็ต้องรื้อและปลูกใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวก็เราแค่พรวนดินให้ดินมันร่วนนิดหน่อย แล้วเราก็ ใช้น้ำหมกน้ำหมักนะคะ ไม่ใช่น้ำหมก หรือจะหมักจะหมกก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีกุ้ยช่ายกินอีกหนึ่งอย่าง ส่วนตรงนี้ ก็ยังมี ที่ว่างอยู่นะคะสำหรับ กระจาดของตังโอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปลูก นี่ เนียมหูเสือนะคะ ได้เลิกงามยามดี ได้มาปลูกสักทีนะคะ ว่าจะว่าจะ ว่าจะทำ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด ก้านใบของเขาออกนะคะ แล้วเราก็ปักชำแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ที่สวยสดงดงามนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ขยายปล่อยไว้นานๆนะคะ แบบของบ้านไร่วังพยอม เขาก็จะ เริ่ม ใบเล็กลงเพราะต้นของเขาสูงขึ้นนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดูการขยายพันธุ์นะคะ ของต้น ตังโอ เนียมหูเสือ ต้นขุยช่าย ที่ตัดเอายอดใบเขาไปกินแล้วนะคะ แล้วก็มีผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ